น้ำมีสำคัญเฉพาะพื้นที่เพราะชนบทส่วนมากจะทำเกษตรกรรม อย่างปลูกข้าว เพราะว่าอาทิตย์แรงประมาณสองปีฝนดีปีหนึ่ง ไม่สามารถจะเอาผลผลิตจากที่เรา ที่นาของเราได้ กู้ยืมกู้สินเขากินเนี้ย ก็เลย ทำให้เป็นหนี้สินเพิ่มขึ้น ปีต่อปีอย่างนี้นะครับมองเห็นแล้วว่าไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ หนี้สินสูงมากครับ ความหมายแกมลิงคือ เมื่อหน้าฝน น้ำจะทะลักเข้าแกมที่สระพอช่วงหมดหน้าฝน ช่วงตามทุ่งนาจะแห้งไปแต่แต่สระแกมลิงยังมีน้ำอยู่ เพื่อ ให้เราใช้กันในการเกษตรนอกจาก ฤดูเก็บเกี่ยว เมื่อมีคลอง มัน มันมันอิ่มนะครับ เหมือนน้ำโขงมันล้นมาเลยครับ ครับ ครับ มัน ชีวิตผมก็ดีขึ้น ชุมชนก็มีเมื่อมีคลองมี ช่วงนานาเข้าก็ได้ข่าวเยอะแยะ มีรายได้เพิ่มมีมีทุกอย่างนะ ครับมีทุกอย่าง ครับเด็กไปนอกบ้านจะอยู่บ้าน ครับ ได้อยู่กับลูกได้อยู่กับเมีย เพราะว่าลูกอยากเรียน ผมบอกผมไม่มีปัญญาส่ง นางไปทำงานโรงงานไปเลย ก็จะทำนาไปเรื่อยๆใช้หนี้เข้าไป ถ้าพอมีโครงการแก้มลิงมา มันเหมือนได้คิดทุกอย่างนะ มีรายได้เพิ่มขึ้น ชาวบ้านนะรอดจากหนี้สินเมื่อลูกต้องการอยากเรียน จะจบนมาก็สามารถจบให้เขา ผมไม่คิดว่า คนที่เคยร่อนเร่ยากจนนะจะสามารถส่งลูกเรียนได้ถึงประมาณนี้ได้ ผมไม่มีอะไรที่ว่าจะตอบแทนท่านนะครับ แต่ผมขอสัญญา ตอบแทนที่ท่านให้ชีวิต อาชีพใหม่ของผม ผมพยายามทำให้ดีที่สุดครับ